สวัสดีครับ วันนี้ต้องจะ มาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเช่ารถนะฮะ รอบนี้เนี่ยต้องเช่ารถ AION Y มาใช้นะครับ ก็ลองใช้ดูแล้ว เดี๋ยวจะบอกว่าความรู้สึกในการขับเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าคอนโซลข้างหน้าแล้วก็หน้าปัดที่เราแบบเป็นคนขับเป็นคนนั่งเราเห็นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูที่หน้าปัดพวงมาลัยนะครับ โอเค ก็จะมี control นะครับ นี่ต่างๆเลยไม่ต้องอธิบายเนาะแล้วก็นี่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวรูปลักษณ์ของพวงมาลัยนี้ก็คล้ายๆกับ BYD นะครับเขาจะมีแบบว่าเป็นวงกลมตรงนี้แล้วก็ปาดตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอแสดงผลตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกวิวได้นะครับโดยการกดวิวตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ นี่เป็นสี่เหลี่ยมยาวๆแบบนี้ก็ดูหรูหรานะครับสำหรับคนที่ชอบนะฮะนี่แล้วก็ control ที่เกี่ยวกับประตูหน้าต่างนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็ช่อง เก๊ะเนาะเรียกเป็นเก๊ะแล้วกันข้างล่าง ก็สามารถที่จะใส่ของได้เยอะนะครับดูดิ ใส่ของได้เยอะเลย นะครับ คือความวาไรตี้นี้ต้องยกให้เขาจริงๆนะครับ นี่คอนโซลข้างหน้าแล้วก็ข้างใต้ตรงนี้นะครับ คุณจะเก็บอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการชาร์จก็ได้นะฮะแล้วสามารถ ใช้แบบว่าเอาตัวที่ชาร์จ Type C อะไรเงี้ยไปเสียบแล้วเป็นแบบ fast charge ก็ได้นะครับ เกะใส่แก้วน้ำได้2ทางนะครับสองแก้วตรงนี้นะครับ ยังไม่รวมกับข้างๆนี้นะ ใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็เกะตรงนี้นี่ตรงนี้สามารถที่จะเก็บแบบพวก ID card นะครับ หรือจะเป็นแบบ driver card ได้นะครับ แล้วก็ช่องตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็จะมีเป็นบล็อกบล็อกบล็อกแล้วยังสามารถนี้เก็บข้างในได้อีก เยอะมากๆ <laughs> คือความวาไรตี้ของเขานี่คือแบบที่สุดนะครับ โอเค และนี่ก็เป็นหน้าปัดนะครับ จอ LED นะครับ ก็สามารถที่จะ touch screen ได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถrotate ได้ นะครับ เป็นจอแนวนอน นะฮะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ในส่วนของคันนี้ที่เช่ามาเนี่ยจะยังไม่มีแอปพลิเคชันต่างๆ จะเป็นแบบ plain plain ของรถเลยเป็น basic ของรถเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีดนตรีบลูทูธรถของฉันนี่นั่นนะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนในจอ home นี้ก็จะมีให้ control นะครับว่า คุณใช้ แหล่งจากเสียงจากตรงไหนมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธไม่ว่าจะเป็นFM AM อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยในส่วนของการ control โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ตรงนี้บอกสถานะนะครับ การชาร์จหรือการใช้พลังงานนะครับ ว่าเราชาร์จว่าเราใช้ไปเท่าไหร่แล้ว นะครับในส่วนนี้ก็จะมีให้กดโหมดนะครับในขณะที่คุณกำลังขับรถอยู่คุณสามารถเปลี่ยนโหมดได้ทันทีไม่ว่าจะเป็น Eco นะครับสำหรับคนที่ขับรถในเมืองแบบเบาๆไม่ได้สวิตช์สวัสดไปไหนนะครับ normal แบบปกติแล้วก็สปอร์ตนะครับตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นแบบที่นิยมนะฮะนิยมใช้กันแล้วก็ pedal นะครับ pedal เนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณเหมือนกับว่าคุณขับไปปุ๊บแล้วเขาก็จะมีแบบความหน่วงระยะให้นะครับเหมือนขับไปปุ๊บแต่มันจะคล้ายกับเบรกแต่เราไม่ได้เบรกนะแต่มันหน่วงนะครับส่วนตัวต้องยังไม่เคยใช้เลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับก็จะใช้ตัวสปอร์ตนะครับส่วนนู่นนี่นั่นนะครับส่วนพระเอกของเขานะครับก็จะเป็นเรื่องของแอร์ด้วยนะฮะ <laughs> แอร์เนี่ยบอกตรงว่าเบอร์1นี่แรงเท่ากับประมาณแบบเบอร์3เบอร์4ของรถทั่วไปเลยซึ่งมันแรงมากๆนะครับ บางคนก็อาจจะชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่าบางทีแบบเสียงลมเขาแรงมากเกินไปนะครับนะแอร์ก็ปรับได้ตั้งแต่16นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกดให้ดู ตั้งแต่18องศานะครับ low 18องศาจนถึง30องศานะครับก็คือสามารถเป็นฮีเตอร์ได้นะครับในขณะที่แบบว่าอากาศข้างนอกมันอุ่นๆนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับกับแอร์เบอร์1นะฮะทุกคนได้ยินเสียงแอร์ไหมฮะ นี่คือแอร์เบอร์1นะ โคตรแรง นะครับแล้วก็18องศานะ ถ้าคุณอยากได้แอร์แรงขึ้นนะครับ3 4 5นี่แอร์เบอร์5แอร์เบอร์6แอร์เบอร์7 My God แล้วจะไม่เย็นได้ยังไงเนี่ยเย็นมากๆเลยนะครับเป็นไงบ้างครับในส่วนของหน้าปัดยังชอบไปแล้วใครชอบนะใครชอบก็คอมเมนต์นะครับ แล้วก็มาโอเคมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ทุกคนคงจะชอบสายแคมป์สายที่แบบว่าชอบนอนดูดาวนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ก็จะเป็น control นะครับ control ที่เป็นซันรูฟนะครับนี่ ถ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเปิดแค่เขาจะเปิดทั้งสอง นะฮะ เปิดซันรูฟนี่สวยงามนะฮะเดี๋ยวปิดอีกรอบ ตัวนี้จะเป็นแค่ซันรูฟส่วน ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวผ้าใบนะครับเปิดปิด นี่ยังเปิดกว้างจะไปถึงเบาะหลังนะครับ แล้วก็นี่เป็นส่วนของเบาะหลังซึ่งตรงนี้ทุกคนก็คงจะเคยเห็นรีวิวแล้วก็การบอกเล่าบอกต่อกันมาว่าเขากว้างมากซึ่ง ต้องยอมรับนะครับว่ามันกว้างมากมันกว้างมากจริงๆนะครับ กว้างมากๆมากจริงๆ <laughs> คุณสามารถที่จะปรับเบาะนะครับตรงส่วนตรงนี้นะครับเอาหัวเบาะออกแล้วก็ดันเบาะเข้าไปจนสุดแล้วก็จะไปติดกันกับ ในส่วนของตรงนี้นะฮะตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้ได้แล้วก็จะกลายเป็นที่นั่ง ที่นั่งยาวๆมาเลยนะครับ ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เชื่อว่าต้องมี lover แน่นอนนะ ส่วนตัวผมผมก็ชอบนะ ชอบรถที่กว้างที่ใหญ่ เพราะว่าเราก็เป็นคนที่มีครอบครัวมีลูกแล้วนะครับ แล้วก็มีภรรยานะครับที่เวลาที่เขาทำงานเสร็จเขาทำขนมเสร็จมันเมื่อย มันเหนื่อยแม้แต่เราเล่นดนตรีเนาะเราร้องเพลงเรายืนอยู่บนเวทีนานๆเราก็เมื่อย ถ้าเราอยากจะแบบ เสร็จงานสักเสร็จปุ๊บแล้วขอแบบ rest สักแป๊บหนึ่งขอพักก่อน นะพักก่อนสักประมาณสัก10นาที20นาทีก็จะแบบเหมาะเจาะเลยนะครับ แล้วก็คงไม่ต้องพูดถึงว่าถ้าเผื่อว่าเราไปเที่ยวไปแคมป์นะครับ สนุกแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ เอาพูดง่ายๆว่าคือสามารถจอดนอนในรถได้นะครับ แล้วก็ basic ของรถไฟฟ้าก็สามารถที่จะ output ไฟฟ้าเนี่ยออกไปใช้ข้างนอกได้สายแคมป์ love แน่นอนนะครับ โอเค รูปลักษณ์ภายนอกนี่ก็โอ้โหสวยงาม ดูยาวดูโฉบดูเฉี่ยวมากนะครับ ข้างหน้าก็ดูน่ารัก แล้วก็ปนว่าถ้าใครขับเท่ก็เท่ไป ใครอยากน่ารักก็น่ารักไปนะครับ ส่วนประตูข้างหลังเนี่ยรุ่นที่ผมเอาทำมาเนี่ยจะเป็นแบบ manual ก็คือกดแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ส่วนถ้าใครที่ซื้อ หรือเช่ารุ่นที่สูงกว่านี้นะครับ ก็จะมีแบบ เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ กดครั้งเดียวปุ๊บเขาเปิดอัตโนมัติให้นะครับสำหรับประตูที่ 5 ประตูหลังนั่นเองนะครับ โอเค จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มากนั่นก็คือเรื่องของขนาดของรถในช่วงในห้องของห้องผู้โดยสารว่างั้นเถอะนะครับ ก็คือสามารถที่จะบอกว่า มันวาไรตี้มากๆสำหรับคนที่แบบใช้รถแบบครอบครัวนะครับแบบไม่คำนึงถึงเรื่องการขับแบบเร็วนะครับ ไม่คำนึงถึงเรื่องการขับแบบ เท่ๆ <laughs> โอเค เพราะว่ารถคันนี้เนี่ย ส่วนตัวแล้วเนี่ยตอนที่เรา ขึ้นเนินแบบกระทันหันนะครับมันอาจจะแบบมีความแบบกระดกมากกว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Atto 3 นะครับ Atto 3 นุ่มกว่าเยอะนะครับ เอาตรงนี้เอาแบบตรงๆเลยนะครับ คือถ้าเผื่อใครไม่ได้ขับเร็ว หรือไม่ไปอุบัติเหตุหรือระวังตัวไว้ก่อน คุณก็จะไม่เจอเหตุการณ์นั้น ซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะขับรถให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปขับเร็วขนาดนั้น ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุความอันตรายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นยางแตกหรือช่วงล่างพังหรือว่าคนในรถกระดกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเผื่อใครลืม คาดเข็มขัดนิรภัยก็ ไม่ดีนะครับ ขอบอกว่าทุกคนเวลาขึ้นรถต้อง คาดเข็มขัดนิรภัยคาดเบลต์ทุกครั้งทุกตำแหน่งที่นั่งนะครับแล้วนี่ก็คือ ในห้องโดยสารนะครับ โดยรวมของ ไอออนหยวนนะครับ AION Y นั่นเองนะครับ ฉ่ำโคตรๆนะฮะเหมาะกับเวลาแบบเวลาแดดแรงๆเงี้ยแล้วก็ขับรถมันเย็นๆนะครับแต่บางคนนะฮะอย่างเช่นผมบางทีก็รู้สึกว่าเจ็บคอนะเวลาจะขับรถไปทำงานร้องเพลงเนี่ยต้องผ่านแอร์แบบแรงๆแบบนี้นะครับเจ็บคอนะ <laughs> เหมือนแบบจะต้องใส่เสื้อโค้ทนะฮะแล้วก็ผ้าพันคอเพื่อไม่ให้เจ็บคอด้วยนะ <laughs> เวลามานั่งในรถคันนี้นะครับแอร์ก็เย็นจริงๆครับเยี่ยมมากครับ